ผมดีใจกับทีมมากเราซ้อมกันมาแล้ววันนี้ผมรู้สึกว่าผมไม่เสียดายเลยว่าทุกคนอ่ะเต็มที่มากๆผลแพ้ชนะไม่เป็นไรแต่พวกเราใส่เต็มร้อยมากครับโอเคครับ
แมตช์เมื่อสักครู่นี้เรียกได้ว่าชูกันแบบมันมาก
มันมากพี่
ซักซ้อมมาก่อนหน้านี้ไหม
เราซ้อมกันมาประมาณ4 อาทิตย์ครับ4 อาทิตย์ครับแล้วก็เราก็ไม่คิดว่ามันจะสูสีและสนุกขนาดนี้คือเราก็ตอนแรกคิดว่าก็มาขำๆแต่พอเล่นพอเราซ้อมเนี่ยแล้วพอมาวันนี้เราไม่ขำนะเราอยากเล่นจริงจังแล้วเกมมันออกมาบรรยากาศมันดีด้วยครับ
ต้องบอกว่าตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่า2 quarter แรกจะ entertain ก่อนคือเล่นกันสนุกสนาน
ไม่มี
ไม่มีใส่เต็มที่
อยากจะให้ไปซูมตาพี่ท็อปตอนวิ่ง นิดนึง วิ่งตาลอย
ตาลอย น้องเปลี่ยนหน่อยไม่ไหวแล้ว
แต่วันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นจริง
ครับ
เต้นไหมคะแบบว่า
เป็นยังไงเต้นไหมครับวันนี้
ครับ ก็ตื่นเต้นมากครับจริงๆแล้วผมว่าทุกๆคนก็ ซ้อมกันมานะตั้ง1 เดือนนะครับ4 สัปดาห์ก็อยากจะมาเล่นกันแบบให้แบบสนุกสนานแล้วก็เต็มที่จริงๆแล้ววันนี้เซอร์ไพรส์กันมากๆว่าโหแฟนๆก็มาเยอะมากเสียงเชียร์ก็ดังมากแล้วก็เราเล่นกันเต็มที่มากไม่คิดว่ามันจะสนุกขนาดนี้ใช่ครับ สุดยอดมากครับ
ได้โอกาสมีมารวมตัวกันเป็นยังไงบ้างรู้สึกตื้นตันไหมว่าเราได้มารวมทีมกันในวันนี้
โอ้เราตื้นตันน้ำตาไหลกันเลยฮะ เพราะว่าทีมเราเนี่ยอย่าให้พูดนะฮะ ตอนซ้อมในทีมเราเนี่ยมาเยอะมากฮะ2 คนบ้าง3 คนบ้าง4 คนบ้างนะฮะพอซ้อมไปคนหนึ่งก็เจ็บคนหนึ่งสักพักหนึ่งก็เจ็บเจ็บเจ็บแต่วันนี้ครับทำให้เราเนี่ยซาบซึ้งกันมากว่าทุกคนครับไม่เจ็บ แล้วก็เต็มที่กันมากๆนะครับ
แล้วมากันครบด้วยครับ
มากันครบครับไม่น่าเชื่อมากันครบนะฮะ
มาจากไหนก็ไม่รู้นะคนที่เจ็บก็คือหายเจ็บไปเลย
ใช่
แต่กลับไปเป็นไงครับ อะไรนะ
ไอแพนเลย
คนที่เจ็บก็พูดอยู่ครับคนที่เจ็บ
กี่แผลวันนี้
อ๋อโอ้โหกี่ไม้วะเนี่ย <laughs> ขอโทษครับก็ประมาณ1ครับวันนี้ได้เพิ่มอีก1แต่ว่าผมชิวๆอยู่แล้วนักรบย่อมมีบาดแผลใช่ไหมล่ะครับ อันนี้ใครนะ น่าจะพี่อ้วน <laughs> ไม่
แล้ววันนี้
อะไรไม่มีโอ้โห
จะเปิดอะไรโชว์
แผล
ไม่แต่เอาจริงๆครับ
ในระหว่างการซ้อมก็ต้องอุปสรรคเนาะใครเจ็บหนักสุด
ไม่คือ4 อาทิตย์ที่ผ่านมาไม่ได้เจ็บเลยแต่ว่ามาเมื่อวานมีพลาดกันนิดหน่อยครับ คือเหมือนแบบว่าเราเพิ่งมาเจอกันครั้งแรกมันก็เลยแบบจังหวะอะไรเงี้ยอาจจะยังไม่เข้ากันแบบอาจจะยังแบบเอ้ยไม่ยังระวังกันไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ฮะแต่ก็ต้องบอกว่าวันนี้ถึงเราจะแพ้นะแพ้เกมแต่ผมว่าเราชนะใจทุกคนนะ จริงเรื่องบาดเจ็บเล็กน้อย เสียงตอนนี้ไปละ
มา สเตฟเฟนเคอรี่ผมหน่อย
อันนี้ก็ MVP ผมนะ
แกมาสมัครวันนี้
ครับผมจริงๆก็ ชูดไม่ค่อยลงหรอกครับแต่ว่าวันนี้กำลังใจจากทุกคนเยอะมากเลยครับมันก็เลยทำให้บอล มันไปลงห่วงครับผม ให้ทุกคนครับ
อย่าให้รู้นะว่าแอบไป save เก็บไว้อะ
วันนี้เห็นแฟนคลับมาเชียร์กันเยอะมากเลย
ใช่ใช่
แฟนคลับใช่ใช่
ลูกบาส
ไม่ทุกของทุกคนเลยของทุกคนเลยฮะ ใช่ครับ
รู้สึกดีใจไหมวันนี้คือแบบว่ามากันแน่น
ดีใจดีใจมากๆทั้งฟอร์มทีมแล้วก็ฟอร์ม ที่ stand ด้วย ฟอร์มทีมนี่ ถึงเราจะมีเวลาซ้อมกันน้อย แต่พอมารวมทีมกันวันนี้แล้วเนี่ยอย่างกับซ้อมกันมาเข้าแคมป์ด้วยกันมาเป็นเดือน ใช่
โอเคอ่ะสุดท้ายแล้วกัน
ครับ
ในฐานะที่แบบเอ้ยเราอาจจะได้คะแนนน้อยแต่วันนี้เราได้ใจแฟนๆไปแล้วขอกำลังใจจากทีมแล้วก็ฝากไว้สักนิดนึง
ครับ
จริงเหรอ
ครับผม
ครับผม
MVP ไป
ก็ผมขอพูดแทนเพื่อนๆสีแดงของผมนะครับ ก็เราก็ขอขอบคุณนะครับ ทั้งกองเชียร์ทั้งสีแดงสีน้ำเงินเลย แล้วก็คนที่ดูทางออนไลน์ด้วยคนที่มามีส่วนร่วมในรายการนี้ในการแข่งขันนี้นะครับผมพวกผมดีใจมากๆนะครับก็เป็นอะไรที่ไม่คาดคิดเหมือนกันว่าบรรยากาศจะดีขนาดนี้นะครับ ไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ครับครับ